สมบูรณ์แบบด้วยระบบการกรองที่เหนือชั้นถึง เจ็ด ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ชุดกรองพิเศษ Pre-Filter ช่วยปรับสภาพแรงดันน้ำให้เหมาะสม และปกป้องเครื่องจากสิ่งปนเปื้อน ในกรณีที่มีการปิดซ่อมท่อหรือปนเปื้อนมากับน้ำ ขั้นที่ สอง สารกรอง Activated Carbon หนึ่ง มาตรฐานด้านอาหารของสหรัฐอเมริกา ช่วยกรองรส กลิ่น สี สารอินทรีย์ และสารตกค้างต่างๆ ขั้นที่ สาม สารกรอง เค ดี เอฟ ห้าสิบห้า มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ International ยู เอส เอ เป็นเทคโนโลยีสารกรองใหม่ล่าสุด จดสิทธิบัตรในอเมริกา ช่วยกรองสารเคมี คลอรีน โลหะหนัก ลดตะกรันน้ำ แบคทีเรียได้อย่างดีเยี่ยม ขั้นที่ สี่ สารกรอง Activated Carbon ทู ช่วยกรองรส กลิ่น สี สารอินทรีย์ และสารตกค้างต่างๆอีกครั้ง ขั้นที่ ห้า สารกรอง Silver Impregnated Activated Carbon นำเข้าจากสหภาพยุโรป ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆ ขั้นที่ หก ชั้นไส้กรอง พี พี Filter ช่วยกำจัดฝุ่นสารกรองขนาดเล็กที่อาจหลุดมากับน้ำกรอง เพื่อให้น้ำสะอาดหมดจดยิ่งขึ้น ขั้นที่ เจ็ด ชั้นกรอง ยู วี ประสิทธิภาพสูง ช่วยฆ่าเชื้อโรคในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อความมั่นใจสูงสุด นอกจากนี้ ภายในเครื่องยังมีระบบแม่เหล็ก ช่วยปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก เพื่อนำพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ชุดสายยางแบบพิเศษ พร้อมระบบ Anti-Reverse Bacteria Grow ป้องกันการสะสมของแบคทีเรียในสายยาง